สำหรับผู้ที่บริจาคอวัยวะนะคะแล้วก็พอใกล้สิ้นหรือสิ้นชีวิตก็อวัยวะได้เอาไปช่วยผู้อื่นอันเนี้ยเป็นการทำทาน ที่แท้จริงไหมคะเพราะว่าก็จะได้ยินคนบางกลุ่มพูดว่า ถ้าตัดอวัยวะเพื่อบริจาคร่างกายไปเนี่ย เกิดใหม่ จะพิการอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ทราบพระอาจารย์มีข้อแนะนำไหมคะ
การพิการเนี่ยไม่ได้มาจากเหตุปัจจัยนี้คนพิการมาจากพวกที่ เบียดเบียนสัตว์ พวกที่ นักการพนัน แล้วประพฤติกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริตแล้วไปเกิดในนรก แล้วเกิดขึ้นมาจังหวะดีเกิดขึ้นมาได้เป็นมนุษย์ก็จะเป็นผู้มีผิวพรรณทรามเป็นคนพิการเกิดในตระกูลต่ำ พุทธเจ้าจะบอกวิบากหมด เรียกว่าเคราะห์ร้ายอันใหญ่หลวงที่นักการพนันคาดไม่ถึง การเล่นการพนันมันยังไม่ได้พาไปนรกหรอก แต่พอเล่นการพนันแล้วประพฤติกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริตตัวนี้เป็นตัวทำให้ไปเกิดในนรกกำเนิดชาติและเปรตวิสัยเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็คือให้เรา สร้างตรงนี้ให้มาก ประเด็นของโยมมี
ทำทานด้วยให้บริจาคอวัยวะนี่
บริจาคอวัยวะเนี่ย มันมีความเสี่ยงจะไม่เคยเจอที่พระเจ้าสอนตรงนี้ นะเพราะว่า ถ้าคนบริจาคอวัยวะเพื่อ ค้าขาย ถ้าต่างคนต่างทำตรงนี้มากนะโลกวุ่นวายเลยเดี๋ยวจะเกิดการฆ่ากันอุตลุดไปหมด ดังนั้นอะไรที่พระเจ้าไม่พูดไว้เนี่ยมันต้องมีมุมเสีย งั้นเราก็จะไม่พูดเหมือนกัน เวลา ไม่สนับสนุนก็ดูไม่ดี แต่ถ้าสนับสนุนเต็มที่โลกวุ่นวาย ฆ่ากันเละแน่นอนฝรั่งมันยังทำเป็นหนังเลยฆ่ากันเพื่อเอาอวัยวะไปขายเละ พระเจ้าพยากรณ์ไว้แล้วเมื่อมนุษย์เนี่ยอายุถึง10ปี อายุมนุษย์จะลดลงไปเรื่อยๆเหลือ10ปีนะ อายุ10ปีเนี่ยทุกคนจะมีอาวุธในมือกันหมดฆ่ากันราวกับเนื้อกับปลา ความเป็นกุศลทั้งหลายจะหายไปจากโลก กุลเชษฐาปจายนธรรมความเคารพกันตามฐานะอ่อนน้อมสูงต่ำจะหมดไป จะไม่มีคำว่าพ่อแม่พี่น้อง ครูอาจารย์ลุงป้าน้าอาสมณพราหมณ์ไม่มี เจอสมณพราหมณ์ก็ด่าครูอาจารย์ก็ด่าว่าไม่มีความเคารพนบนอบกัน ก็จะมีแต่ความถือตัวอกุศลเนี่ยจะเจริญถึงขีดสุดทุกคนจะฆ่ากันราวกับเนื้อกับปลา และจะเกิด7วันที่ฆ่ากันตายตลอดทั้งโลก จะหลงเหลือมนุษย์อีกเพียงเล็กน้อยแล้วกลับมาฟื้นฟูศีลธรรมขึ้นมาใหม่ มนุษย์ก็จะอายุยืนขึ้นถึง 80,000 ปีครั้งหนึ่ง พระพุทธเจ้านามว่าเมตเตยะจะมาตรัสรู้ นี่พระเจ้าพยากรณ์ไว้หมด ช่วงมนุษย์อายุ10ปีเนี่ยสังเกตยังไงอีกมนุษย์จะกินอาหารประเภทหญ้าอาหารจะหมดจากโลก ผู้หญิงอายุ5ปี จะเริ่มมีสามีมีบุตรแล้ว นะจะแต่งงานแล้วจะมีลูกได้ ตอนนี้ที่อินเดียก็ประมาณ9ปี10ปีเริ่มมีลูกเห็นไหมมันจะลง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 ไปเรื่อยๆนี่เครื่องสังเกตมนุษย์จะเกิดการสมสู่สัมส่อนเรียกสัมมเพศเหมือนแพะแกะไก่สุกรช้างโคม้าไม่เลือกสถานที่กาลเวลา นี่เครื่องสังเกตช่วงมนุษย์อายุ10ปี เป็นอย่างนี้